สวัสดีครับผมสวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับผม มื้อนี้นะครับ สิมาสรุปนะครับสิมาสรุปว่าเว้าให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ฟังนะครับว่า สาระสำคัญของ เอ่อกฎหมาย สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับที่มีการแก้ไขนะครับ ปีสองห้าหกสองนะครับสิมีการปรับปรุง หม่องใดแน่นะครับเอาคร่าวๆนะครับแล้วก็ แนะนำ สัตว์ คุ้มครองนะครับสัตว์คุ้มครองที่ อยู่ในพื้นที่ของ บ้านเฮานะครับว่ามีหยังแน่ก็จะให้พี่น้องช่วยกันอนุรักษ์นะครับ มาเริ่มกันเลยครับพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีหกสองนะครับก็มีการปรับปรุงแก้ไขฉบับปีสามสิบห้านะครับปีสามสิบห้า นะครับ เอาง่ายๆเลยครับคำว่าสัตว์ป่านะครับสัตว์ป่าตามพรบนี้ก็คือ สัตว์ทุกชนิดนะครับสัตว์บอกง่ายๆว่าสัตว์อิหยังก็ได้สัตว์ทุกอย่างทุกแนวนะครับที่บ่ได้มีเจ้าของนะครับ ที่บ่ได้มีถิ่นที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ ดำรงชีวิตอยู่แบบธรรมชาติอันนี้คือสัตว์ป่าให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับรวมฮอดไข่ฮอดตัวอ่อนนะครับ แม่นหมดนะครับ ต่อมานะครับซากสัตว์ป่านะครับเฮาก็สิพอรู้อยู่แล้วครับว่าเป็นร่างกายเป็นง่าเป็นหั่งเป็น อ่ารวมทั้งอ่า ตากไม้มักร้องอิหยังอื่นๆนะครับหน่อขยายเมล็ดนี่ครับคือซากสัตว์ป่าหรือของป่านะครับที่อยู่ในร่างนะครับที่อยู่ในร่างสัตว์ป่านะครับที่อยู่ในร่างสัตว์ป่า ต่อมานะครับ เอาแบบรวบรัดนะครับการล่านะครับ การล่า ก็คือทุกอย่างครับ ในการที่จะให้ได้สัตว์ป่ามานะครับ เช่นการฆ่าการดักการยิงการ ล่อนะครับการล่อการเรียกนะครับอันนี้คือการล่าเขาคำว่าล่าทั้งหมดนะครับ มาเข้าสู่โหมดสัตว์ป่าครับเอาแบบรวบรัดนะครับโหมดสัตว์ป่าเฮาน่ะนะครับสิแบ่งออกเป็นสี่อย่างนะครับหนึ่งสัตว์ป่าสงวนนะครับ สัตว์ป่าสงวน สิมีหยังแน่นะครับ ก็มีประมาณว่ากระซู่นะครับ กระซู่ กวางผากูปีนะครับเก้งหมอคุ้ยปลาพะยูนนะครับ แรดละองละมั่งเนี่ยแรดแรดหรือละองละมั่งนะครับเลี้ยงผานะครับ ว่านบูดานะครับ สมเสร็จสมันนะครับนกกระเรียนนกแต้วแล้วทองดำเต้ามะเฟืองนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็คือเอาคร่าวๆที่นี่เป็นสัตว์คุ้มครองครับกรณีสัตว์คุ้มครองอันที่สองนะครับมีหลายอย่างหลายแนวนะครับหลายอย่างหลายแนวซึ่งมีกฎกระทรวงนะครับกฎกระทรวง กำหนดสัตว์ป่าบางชนิดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับปีสี่หกนะครับได้กำหนดตามบัญชีแนบท้ายไว้ นะครับอันที่สาม นะครับสัตว์ป่าคุ้มครองที่เพาะพันธุ์ได้นะครับ ก็สิแยกมาว่าคุ้มครองเพาะพันธุ์บ่ได้กับคุ้มครองเพาะพันธุ์ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่น กรณีของเอ่อ นกนะครับนกนกนกเอ่อพวกไอ้นกกรงหัวจุกนะครับนกกรงหัวจุกก็มีพวกที่เพาะพันธุ์ได้นกแก้วจังซี่นะครับอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับเนาะ ในส่วนข้อสี่นะครับ สี่ ก็คือสัตว์ป่าควบคุมนะครับสัตว์ป่าควบคุม นะครับ ก็คือสัตว์ป่าต่างประเทศนะครับสัตว์ป่าต่างประเทศง่ายๆว่าสัตว์ป่าต่างประเทศสัตว์ป่าเมืองนอกบ่แม่นถิ่นของเฮานะครับ ต่อมานะครับผมจะเน้นนะครับเน้นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับสัตว์ป่าคุ้มครองที่ อยู่ในภาคเฮามีหยังแหน่พี่น้องฟังดีๆครับ ก็จะมียกตัวอย่างเช่นชะนีนะครับนาก บาง จอนฟ้อน ลิง ลินอีเหนนะครับนกกังเขนนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปมาให้นำนกกังเขนนกเอี้ยงโมงนะครับ นกขุนทองนกเขา นกขุม นกเขาแมวนะครับ นก เจ้านกกวักหรือนกไก่นานะครับนกกระปูดงูสิงงูแสงอาทิตย์ งูหลามหรืองูเหลือมนะครับหลามกับเหลือม จงอางนะครับ ตะกวดคือแล่นนะครับ เต่าทุกชนิดนะครับเต่าเกือบทุกชนิดแล้วก็ ตัวเหี้ยนะครับบ่แม่นว่าคำบ่สุภาพเลยครับตัวเหี้ยนะครับหรือตัวเงินตัวทองนะครับอันนี้คือเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ คร่าวๆนะครับบางครั้งมีเยอะกว่านี้นะครับเยอะกว่านี้กับกระปอมนะครับกระปอมก็เป็นหนึ่งในสัตว์คุ้มครองคือกันนะครับ อ่าสำหรับ นะครับบทลงโทษ อันนี้คือบทลงโทษผมจะกล่าวถึง บทลงโทษเลยนะครับเนาะ อ่าเขาห้ามล่านะครับห้ามล่าห้ามครอบครองนะครับห้ามล่าห้ามครอบครองนะครับ คำว่าครอบครองกับร่วมกันเลี้ยงกันยังนะครับห้ามล่าห้ามครอบครองห้ามห้ามเหตุอันตรายนะครับ สำหรับบทลงโทษนะครับบทลงโทษ กฎหมายใหม่นะครับเกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับเกี่ยวกับสัตว์ป่าโทษหนักครับโทษหนักแล้วก็ปรับสูงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ กรณีการล่านะครับล่าหรือค้านะครับล่าหรือค้า สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับซากมันพร้อมนะครับ หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี ปรับบ่เกินฟังดีนะครับปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ที่นี่กรณีนำเข้านะครับนำเข้า การนำเข้าเข้ามานะครับ โทษบ่เกิน สาม ปี โทษตั้งแต่ สาม ถึง สิบห้า ปี ปรับตั้งแต่ สามแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ โทษสูงอีหลีครับ สูงอีหลีนะครับ อันนี้คือผมยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างของกฎหมายเกี่ยวกับสัตว์ป่าสัตว์คุ้มครองนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องบ้านเฮาอนุรักษ์ซอยกันนะครับเนาะ อนุรักษ์ซอยกันไว้ท่าลูกท่าหลานนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆครับ ในส่วนของ เอ่อ กฎหมายที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าใกล้ๆเฮานะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับ ข้อมูลต่างๆจาก อ่า เจ้าของนะครับ คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ที่เป็น เอ่อ ผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลกฎหมายฉบับนี้นะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องธงชัย ชาแนล นะครับ เดี๋ยวจะมีความรู้มีเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้เฮานะครับ ให้พี่น้องได้ศึกษานะครับ จังใดก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ